โอเคท่านผู้ชมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมโอเคท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับ Sweet Bonanza อยู่ในค่ายของ Pragmatic Play เป็นเกมของ PP เขานะท่านผู้ชมอยู่ในค่ายของ PP ทุน 2001 นะท่านผู้ชมถือก็คือแบบว่าไอ้1บาทนั้นมันเป็นเศษมาจาก เล่นรอบเก่าของแอดเองนะท่านผู้ชม โอเค ดอกแรกซื้อไปเลยที่ bet 5เลยท่านผู้ชมลองแบบว่าจบก็คือฟรีเดียวจะมาแบบว่ายังไงอ่ะฟรีเดียวเอาให้มันจบเกมนะท่านผู้ชมถ้ามันจบเกมได้นี่แอดรู้สึกว่าโคตรดีใจนะท่านผู้ชม bet 5ขึ้นไปสักอีก 2,500 กำไรมา 2,000 ก็ดีแล้วอ่ะแค่นั้นเองเราไม่ได้หวังเยอะเนาะ แค่แบบว่าให้มันมีต้นทุนกำไรพอไปได้อ่ะพอได้ถูๆไถๆอ่ะเอ้ยดอกนี้พอได้ลั่นพอได้พูดว่ะเองข้าว่านะ ข้าว่านะข้าว่านะแต่ bet 5อย่างที่บอกมันก็กินน้อยอ่ะนะมันต้องรอแบบกินหน้าแพงๆแบบเยอะๆจริงๆมันถึงจะมีกำไรนะท่านผู้ชม โอเคจัดไปเต็มๆเลย อีก2รอบหมุนนะผู้ชม มา ดอกสุดท้ายเพื่อน โอ้โหขาดทุนแรกๆนึกว่าจะได้กับกำไรอ่ะ รายจ่ายแบบเมื่อกี้แรกๆแอดคิดว่าน่าจะได้กำไรนะแต่พอดูๆเป็นไงล่ะมา หมุนฟรี50รอบไปเลย ลองนะ Verb to เดาเขาเรียก Verb to เดาโอเค เต็ม อุ้ย2ตัวหัวใจต้องเข้าอุ้ยหัวใจเข้า เต็มหัวใจ โอเค โอเค ปึ้งไปท่านผู้ชม ไหลๆไป มา โอเค ไหลไปต่อ2รอบหมุนนะผู้ชมมา ขึ้นไป 2,000 big win มาได้ขอลอง bet หนักสักหน่อยซะแล้วกันนะท่านผู้ชมก็เผื่อว่าเองถ้าค่าไม่ขึ้น bet หนักอ่ะมันไม่มีทางได้กำไรเยอะๆใช่ไหมล่ะแต่ถ้าค่าขึ้นอ่ะถ้าฟรีเกมลงอ่ะค่าอาจจะมีโอกาสไงเองมันอาจจะมีโอกาสถ้ามันจ่ายนะแต่ถ้ามันไม่จ่ายมันก็อยู่ที่เดิมอ่ะมันอยู่ที่เดิมที่แบบว่า อย่างน้อยมันก็ลดต้นทุนแต่เวลามันกินมันกินเยอะไงท่านผู้ชมแต่ถ้าเวลามันไม่ไหลนี่เลย มันกินแบบว่าหนักมากแต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะ โอเค ขอแนวด่วนๆสไตล์นี้แล้วกัน โอเค ปัง โอเคท่านผู้ชม มา ดอกใหญ่ๆ ปืดปืดปืดมา1999เลขนี้ต้องเข้า นะโมพุทธายะโอเค ไป 7หมุนไปเลยเพื่อน เอาให้มันจบจบลายนะ ฟรีเกมนี้ขอให้มันจบเกมอ่ะสำหรับข้าก็คือแบบว่า ลุ้นให้มันจบเกมอย่างเดียวเลยท่านผู้ชม มา โอ้โห คูณ50ไม่ได้ใช้งานเพื่อนคิดอะไรอยู่คูณ50ของข้า เอ็งไม่จ่ายให้ง่ายๆเลยเหรอ คูณ50แล้วเอง อย่าบอกนะว่าจะออกแบบว่าวไปหมดเลยอะ รู้งี้ไปสวีท AMB ยังดีกว่าเลยนะ ถ้ามันไม่จ่ายแบบลายแบบนี้ โอเค เงียบกึ่มปะลึมตึมโป๊ะ มา 105ท่านผู้ชม เบคเวท จัดไปอย่าให้เสียนี่ โอเค มา โอเคท่านผู้ชม หวานเจี๊ยบ เต็มเต็ม